ความรักเป็นเรื่องของคนสองคน แต่จะอลวนถ้าเธอเป็นคนสองใจ วันนี้เราจะมาทำนายฝันเกี่ยวกับการฝันเห็นควาย ฝากกดติดตามกดถูกใจถ้าหากคุณชอบเรื่องการดูดวง เรื่องคำทำนาย เรื่องการเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับตัวท่าน ฝันเห็นควายทำนายได้ว่าคุณจะต้องมีความอดทนเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะในเรื่องของการงานที่มีมาทดสอบคุณอยู่เรื่อยๆ ทั้งปัญหาและอุปสรรคต่างๆและอาจจะต้องมีสติ เพราะอาจจะได้รับข่าวร้ายที่ทำให้คุณนั้นต้องไม่สบายใจจากญาติหรือจากบุคคลในครอบครัว ในด้านของการเงิน เงินจะมีเข้ามาเรื่อยๆ จากการงานหรือธุรกิจที่คุณนั้นทำอยู่ ในด้านของความรักเนี่ย คนโสดมีเกณฑ์ที่จะพบคนที่ถูกใจ แต่ต้องระวังให้ดีว่าเขาคนนั้นเนี่ยยังไม่มีเจ้าของจริงหรือไม่ แต่ถ้าฝันว่าคุณนั้นฆ่าควายแล้วก็ทำนายฝันได้ว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะเสียของรักของหวง ซึ่งอาจจะเป็นทรัพย์สินเสียหาย ถ้าเป็นสิ่งของก็ระวังหายหรือว่าพัง แต่ถ้าเป็นบุคคลก็จงใช้สติในการดำเนินชีวิตให้มากในช่วงนี้ ระวังอุบัติเหตุ ความเดือดร้อน แล้วก็การเสียรู้คน แต่ถ้าคุณฝันว่าควายขวิด ไม่ควรที่จะรับสิ่งใหม่ๆเพิ่มเข้ามาอีก อย่างเช่นทำธุรกิจใหม่ที่ไม่ใช่ธุรกิจเดิมหรือว่าหางานใหม่ทำงานใหม่ที่ไม่ใช่งานเดิมนะครับ ซึ่งอันนี้ไม่แนะนำ แต่ว่าสามารถที่จะขยับขยายธุรกิจ หรือว่าต่อยอดจากงานที่คุณทำอยู่แล้วได้ ในด้านของการเงินเนี่ยอาจจะไม่สมดุล แต่ถ้าถามเรื่องของโชคลาภแล้วเนี่ยให้ญาติ ลูก หรือว่าคนใกล้ตัวเนี่ยมอบโชคให้คุณได้ ซึ่งถ้าหากฝันเห็นควายนะครับ อาจจะได้รับข่าวไม่ดีจากญาติหรือจากบุคคลอื่นนะครับแต่ถ้าฝันว่าควายขวิด จะได้รับข่าวดีจากลูกหรือว่าญาตินี่แหละครับ ซึ่งอาจจะเป็นรางวัลใหญ่ ขอให้คุณเนี่ยทำบุญแล้วก็จิตเป็นกุศลเพื่อเปิดทางแห่งโชคลาภด้วย ขอให้คุณนั้นมีโชคลาภดั่งคำทำนาย เลขมงคลของคุณก็คือ ฝากกดติดตามกดถูกใจถ้าหากคุณชอบเรื่องการดูดวง เรื่องคำทำนาย เรื่องการเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับทุกท่าน กับผมเกมส์ เมธีชัยช่อง start today สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ